การยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบฉุกเฉินไม่ใช้อุปกรณ์ ห้ามใช้กับผู้ป่วยที่บาดเจ็บรุนแรงที่กระดูกสันหลังและคอโดยที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แบบวิธีการลาก วิธีที่หนึ่ง การลากแบบดึงเสื้อบริเวณไหล่ผู้ป่วย ให้ผู้ช่วยเหลือเข้าไปนั่งบริเวณตรงกับศีรษะผู้ป่วยโดยชันเข่าข้างใดข้างหนึ่ง จากนั้นใช้มือดึงเสื้อที่ไหล่ของผู้ป่วยและลากออกจากพื้นที่ไม่ปลอดภัย แบบวิธีการลาก วิธีที่สอง การลากแบบสอดปลายแขน ให้ผู้ช่วยเหลือเข้าไปบริเวณศีรษะของผู้ป่วย นั่งชันเข่าข้างใดข้างหนึ่ง จากนั้นสอดปลายแขนทั้งสองข้าง เข้าไปบริเวณใต้รักแร้ของผู้ป่วย แล้วลากดึงออกจากบริเวณที่ไม่ปลอดภัย แบบวิธีการลาก วิธีที่สาม การลากทางปลายเท้า ให้ผู้ช่วยเหลือเข้าไปข้างลำตัวของผู้ป่วยข้างใดข้างหนึ่ง โดยจัดท่าผู้ป่วย ยกแขนทั้งสองข้างไว้เหนือศีรษะ จากนั้นผู้ช่วยเหลือมาบริเวณทางปลายเท้าของผู้ป่วย นั่งชันเข่าข้างใดข้างหนึ่ง จับที่ข้อเท้าของผู้ป่วยทั้งสองข้างพร้อมยืนขึ้น แล้วลากออกจากพื้นที่ไม่ปลอดภัย แบบวิธีการลาก วิธีที่สี่ การลากผู้ป่วยบนผ้า ให้ผู้ช่วยเหลือมายืนบริเวณชายผ้าเหนือศีรษะ หลังจากนั้นนั่งชันเข่าข้างใดข้างหนึ่ง พร้อมกับม้วนชายผ้าทั้งสองเข้าหากันจนถึงบริเวณศีรษะ หลังจากนั้นผู้ช่วยเหลือหันหลังให้ผู้ป่วยพร้อมลากไปทางด้านหน้าเพื่อให้ห่างจากพื้นที่ไม่ปลอดภัย การยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉิน เนื่องจากการยกเคลื่อนย้ายที่ไม่ถูกต้อง เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น เกิดความพิการและเสียชีวิตลงได้ ดังนั้นการยกและการเคลื่อนย้ายช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่ถูกต้อง แทนที่เราจะช่วยเหลือให้ผู้ป่วยปลอดภัย เป็นการทำร้ายให้ผู้ป่วยเกิดอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น ดังนั้นผู้ที่ช่วยเหลือต้องหมั่นฝึกฝน ทักษะการยกเคลื่อนย้ายเพื่อให้เกิดความชำนาญในการเคลื่อนย้ายและจะลดอัตราการเกิดอันตรายต่อผู้ป่วยและตนเองได้